หลังจากตากข้าวมาได้สามสี่มื้อแล้วเนาะจ้า ข้าวเฮาก็แห้งสนิทแล้วล่ะ มื้อนี้ป้าแตงกับลุงอันก็สิพากันมากรอกข้าวใส่ถุงกระสอบปุ๋ยเด้อจ้า กระสอบปุ๋ยก็บ่ได้ถูกเด้อจ้า ใบหนึ่งตั้งสิบห้าบาทพู้นแหม ปีกายป้าแตงไปถามเบิ่งแค่ใบละแปดบาทหนึ่ง มาปีนี้ขึ้นมาตั้งเท่าโต ก็เลยว่าป๊าด สิบห้าบาทแล้วติ ถามคนขายนั่นนะ คนขายก็เลยบอกว่า เอานำสิบสองบาทก็ได้จ้า ว่าซั่น ร้านค้าลดราคาให้เรียบร้อย ป้าแตงก็ซื้อมามัดหนึ่งจ้า เอามาใส่ข้าว ได้กระสอบปุ๋ยมาเรียบร้อยก็พากันจัดแจงลงมาผ้าลานเลยจ้า ผู้หนึ่งเป็นผู้อั่นท่อนท่อนไว้ ผู้หนึ่งเป็นผู้ตัก ลุงอันเพิ่นก็ท่อน ป้าแตงก็เป็นผู้ตักเนาะ เฮ็ดคนละลานแหมจ้า ซอยกันเฮ็ดมันจะแล้วไวๆพู้นเด้ เว้ากัน บัดใดแท้บ่แม่นเด้อจ้า ก็แล้วส่ำเก่านั่นล่ะ เพราะว่ามันสองแฮงหนึ่งเนาะ สิให้มันเร็วคือคนหนุ่มคนสาวมันก็บ่แม่นเนาะจ้า วัยเฮาแล้วก็ตามวัยนั่นล่ะ หลักๆเลยก็เป็นลุงอันนั่นล่ะจ้า เป็นผู้เฮ็ด ป้าแตงก็ซอยเลานิดๆหน่อยๆ ผลผลิตปีนี้บ่ได้หลายปานใดจ้า เพราะว่าข้าวมันอยากเป็นโรคเนาะ ถามผู้ใดผู้ใดก็ว่าข้าวเป็นโรคแล้วก็ได้ลดลงหลายกว่าปีกาย ถามหมดซุคนก็เว้าคือกันเลยจ้า จั่งของป้าแตงนี่ก็ลดลงตั้งว่า อั่น ครึ่งหนึ่งพู้นเดะ ปีกายนี่ได้ข้าวร้อยกว่าเนาะจ้า มาปีนี้ได้ข้าวบ่พอห้าสิบสอบ ก็สิพอกินกุ้มปีพอดีล่ะจ้า เทิงหมาแหน่เทิงคนแหน่เนาะ แล้วก็เอาไปให้พี่น้องกินนำแหมจ้า ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ เพราะว่าปีนี้เฮาเพิ่งรู้ว่าข้าวแบบนี้มันเป็นโรค เพราะว่าป้าแตงเฮ็ดนามานี่บ่เคยเห็นข้าวเป็นลักษณะนี้จักเทื่อน่ะนะ บ่ทันได้มีประสบการณ์ซะ เว้าเอาง่ายๆ พอปีนี้เฮาเห็นแล้วว่าข้าวแบบนี้มันเป็นแบบนี้นะจั่งซี้นะ เฮาก็จะได้มีประสบการณ์เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะ การเฮ็ดนามันก็บ่ได้เฮ็ดคือกันซุปีซุปี จะได้ผลผลิตหลายซุปีซุปีมันก็บ่แม่นเนาะจ้ะ ขึ้นกับดินฟ้าอากาศแหน่ โรคระบาดแหน่เนาะจ้ะ ที่เฮาอั่นควบคุมบ่ได้หั้นนะ กลับมาหาลุงเนาะจ้ะ ลุงเลาก็มัดข้าวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บัดนี้ก็สิขนขึ้นรถเด้บัดนี้ สตาร์ทรถได้ก็มุ่งตรงไปหาเล้าเลยจ้า อันนี้ข้าวเก่าแต่ปีกายจ้ะนี่ เหลืออยู่สี่สิบห้าสิบนี่ล่ะนะ เล้าป้าแตงก็ขึ้นไปกวาดทำความสะอาดเรียบร้อย พู้นบูมาแล้วพู้นรถ ถอยดาก ถอยดาก มาเร็ว รอด อย่าไป อย่าไปให้เขา โอ้ย เธอนี่ ถอยมา ถอยมา เออ ปล่อยขี้กระเดียนก็หลายแฮง อีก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  ไปไปไป พอพอ อืม หม่องขึ้นนี่ก็สั้นเด้บ่แม่นหม่องอัน เรียบๆเด้ถ้าเป็นหม่องเรียบๆนี่ถอยขึ้นมาแล้ว <laughs> เอ้ย